พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัย ล้นธรณิน ทรงครองราชโดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแซ่ซอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจ ของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรง ครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำกวานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแซ่ซอง ก้องไกล สมสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพ่อแม่พี่น้องครับเจอกันอีกแล้วครับทุกๆวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์เราจะต้องเจอกันตรงนี้แหละครับที่ ASTV News 1 แห่งนี้ครับทุกๆวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับ แล้วก็รายการนี้ก็คือคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ครับแต่วันนี้ ยังคงเป็นวันที่ผมมาทำรายการอยู่คนเดียวนะครับอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วก็คุณอารีก็พร้อมที่จะมาทำรายการนะครับ เมื่อวันนี้ผมเป็นคนมาดำเนินรายการนี้แน่นอนครับวันนี้ผมก็จะต้องเอาความสบายๆแล้วก็อยากให้ทุกคนไม่เครียดและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 แล้วครับพรุ่งนี้นะครับเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ วันแม่แห่งชาติของเราแล้วนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 11 ครับสิงหาคมพุทธศักราช 2556 คริสตศักราช 2013 แล้วก็ฮิจญเราะห์ศักราช 1434 สำหรับพี่น้องที่เป็นมุสลิมนะครับ เราก็พ้นจากเดือนรอมฎอนแล้วก็ผ่านวันตรุษอีดินฟิตรีของเรามาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับบางคนก็ยังอยู่ในช่วงที่ ถือศีลอดบวช6นะครับที่เรียกว่าบวชอีก6วันนะครับก็ หวังว่าทุกๆท่านคนจะทำภารกิจกันมาได้อย่าง เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปก่อนนะครับสำหรับท่านอิหม่ามยาโกบที่อิหม่ามมัสยิดกลางปัตตานีนะครับที่ได้ถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับแล้วก็ คือที่มาต้องมาพูดถึงนิดนึงเพราะว่าท่านยาโกบเนี่ยนะครับก็คือรู้จักกันดีครับกับผมแล้วก็ยังมาเจอกันที่กรุงเทพบ้างแล้วก็เจอกันที่นู่นบ้างนะครับก็ยังโทรศัพท์คุยกันอยู่แต่ว่าเมื่อ เสียชีวิตแล้วเราก็ ขอแสดงความใจกับ บรรดาคนเหล่านั้นแล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็อิชารอครับขึ้นอยู่กับพระเจ้าแล้วครับแล้วก็ผมเชื่อว่า พระเจ้าก็คงจะรับดูแลท่านอิหม่ามยาโกบนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับอย่างที่บอกแล้วครับเกริ่นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันที่ก่อนวันแม่เช้าพรุ่งนี้จะเป็นวันแม่แล้วเนี่ยรายการเราจบอีกไม่นานก็จะเข้าสู่วันแม่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกๆคนที่เป็นคนไทยครับ วันแม่ของแผ่นดินแล้วครับ แม่ของแผ่นดินแม่ของเรานะครับสมเด็จพระบรมราชินีนาถนั้นดูแล แผ่นดินนี้ ควบคู่แล้วก็เคียงข้างอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดครับพ่อและแม่ของแผ่นดินนั้นดูแลพวกเราและก็รักพวกเรานะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนผองชาวไทยทั้งหมดก็จะต้องรักพ่อและแม่ของแผ่นดินกันให้มากๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่เป็นปรับปลื้มกันอย่างเต็มที่แล้วก็ทั่วไปในทั่วประเทศและก็ทุกที่ที่เป็นประชาชนคนไทยนะครับที่พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับ ได้เสด็จแปรพระราชฐานไปพำนักอยู่ที่ พระราชวังไกลกังวลที่หัวหินแล้วนะครับแล้วก็ หวังว่าประชาชนคนไทยทุกคนคงจะมีความสุขนะครับเราเห็นสองพระองค์ท่านนั้น มีพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับเข้าสู่วันแม่นะครับเมื่อเป็นวันแม่แห่งชาติทุกๆปีเราก็จะมีกิจกรรมกันเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่จัดกันขึ้นก็อยากให้สานต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็ในไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่ครับผมอยากให้ทุกคนระลึกรำลึกแต่จริงๆอย่างที่บอกแล้วครับว่าการรักแม่นั้นเราสามารถที่จะดูแลเทิดทูนรักแม่ของเราได้ตลอดเลยครับทั้งปีไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวันแม่แต่วันแม่นั้นถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเพื่อเป็นให้จุดประกายนั่นเองนะครับและที่สำคัญให้พวกเรานั้นได้รำลึกถึงและก็ได้ช่วยกัน ที่จะคิดส่งต่อๆกันไปนะครับว่าเรามีแม่ของแผ่นดินที่ทำบุญคุณแผ่นดินให้กับพวกเราดูแลพวกเรามาโดยตลอดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พระองค์ท่านนั้นมีพระชนมายุ ยิ่งยืนนานตลอดไปนะครับแล้วก็มีพระวรกายที่แข็งแรงนะครับ อันนี้เราก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าอยากจะให้พระองค์ท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นครับเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยนั้นปรารถนาและลูกๆทุกๆคนครับ สำหรับแฮมเมอร์เองนะครับมีเพลงแม่มีเพลงแม่ของแผ่นดินและมีเพลงแม่จ๋ามีเพลงหลายเพลงครับที่เรา มักจะถ่ายทอดเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยนะครับก็เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับเพราะว่ามีพ่อมีแม่อยู่ตลอดเวลาแม่ก็อยู่กับเรามาจนกระทั่งเรา โตเรามีครอบครัวเรามีทำมาหากินกันแล้วนะครับแล้วก็แม่จะจากเราไปเพราะฉะนั้นแต่ไม่ว่าแม่จะอยู่หรือไม่อยู่แม่อยู่ในหัวใจของพวกเราทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกๆคนครับรักแม่ของ ทุกๆท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่ยังมีแม่อยู่นะครับ ก็ขออย่าได้ไปปล่อยปละละเลยในการที่จะช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าอย่าลืมนิดเดียวนะครับว่าก่อนที่เราจะเติบโตมาแม่นี่แหละครับที่ทำให้เรามีชีวิตรอดมาถึงโตได้ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลแม่กันด้วยนะครับแล้วก็ตามที่สถานที่ราชการต่างๆก็จะมีการที่ถวายพระพรกันก็อยากให้ทุกคนไปทั่วประเทศนะครับอยากให้ช่วยกันแล้วก็รณรงค์กันนะครับสำหรับแฮมเมอร์เองช่วงวันแม่นะครับวันที่จัดรายการอยู่เนี่ยผมบันทึกเทปไว้แล้วก็ช่วงนี้ผมน่าวันนี้เป็นวันที่11แฮมเมอร์จะอยู่ที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เหมือนกันวันที่12เนี่ยนะครับเราจะมีกิจกรรมกันอยู่ที่เกาะสมุยแล้วก็ยังจะมี การแสดงต่อเนื่องกันไปช่วงนี้เราจะอยู่ที่ภาคใต้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายรายการช่วงที่3แล้วผมจะบอกว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับ ในอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะครับแล้วว่าแฮมเมอร์แสดงอยู่ที่จังหวัดใดและมุมใดของประเทศไทยนะครับแต่อย่าลืมนะครับก็ยังคงเช่นเดิมครับสามารถที่จะติดต่อกับพวกเราได้ในทุกช่องทางที่ขึ้นไว้แล้วก็มีผู้ที่ติดต่อกับพวกเรามาอย่างสม่ำเสมอก็ต้องขอบพระคุณจริงๆครับ รายการนี้ยังคงได้รับการสนับสนุนหลักโดย ASTV News One แห่งนี้รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของ ASTV ช่วยกันดูแล ASTV ด้วยนะครับเป็นทีวีของประชาชนอย่างแท้จริงเพียงช่องเดียวเองครับแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของ Hammer นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่เข้าไปชมกันแล้วนะครับที่ Hammer Shop ที่เปิดทำการอยู่ที่เพชรบุรีซอย7นะครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ พญาไทแมนชั่นนะครับซอยสุเหร่าพญาไทเข้าไปประมาณ150 เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆครับกับทุกๆท่านที่ยังติดต่อและให้ความสนใจในเรื่องของแฮมเมอร์อยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีด้วยเพราะฉะนั้นช่วยกันดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมครับผมประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดครับเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับอย่าลืมนะครับว่ายังมีศักดิ์มเหศักดิ์และสยามมินนั้นยังสามารถที่จะติดต่อและก็สามารถที่จะไปจัดซื้อได้นะครับที่ตามไปรษณีย์ทุกๆสาขาแต่ว่าเสียดายสักนิดหนึ่งครับผมก็ได้เดินไปตามที่ทำการไปรษณีย์ทุกๆที่เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีการติดประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ ศักดิ์มเหศักดิ์และสยามมินนี่น้อยไปสักนิดครับนี่แหละครับที่ผมยังตำหนิอยู่ว่าหน่วยราชการต่างๆหรือว่าสื่อต่างๆที่เป็น ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับเรื่องดีๆอย่างนี้หรือว่ามันไม่ได้ผลประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์ไม่ได้มาซื้อสปอตโฆษณาไม่ได้อะไรหรือไงถึงทำไมถึงสื่อต่างๆนั้นไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ประชาสัมพันธ์ก็พูดกันให้เป็นแกนๆไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญและพอไปเห็นที่ไปรษณีย์ว่าเอ้ยการติดโปสเตอร์หรือกิจรายละเอียดหน่อยก็ไม่มีก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ผมก็ยังหวังครับว่าเมืองไทยสักวันหนึ่งครับ จะดีขึ้นข้าราชการจะทำอะไรเพื่อแผ่นดินนี้มากขึ้นให้ความสำคัญในสิ่งที่ดีๆที่เป็นประโยชน์ที่สองพระองค์ท่านนั้นทำมาแล้วก็ทุกๆพระองค์ไม่ว่าจะถึงพระเทพ ที่ทำโครงการดีๆแต่ว่าการประชาสัมพันธ์การที่ให้คนรู้นั้นน้อยมากครับ และพระองค์ท่านก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะทำกันเพื่อจะหวังกำไรอะไรเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมขอตำหนิครับสำหรับหน่วยข้าราชการทั้งหมดรัฐบาลและรวมไปถึงสื่อต่างๆด้วยนะครับว่าเห็นผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติครับนี่แหละครับที่ประเทศไทยนั้นเดินหน้ามาแล้วก็ไปไหนไม่ค่อยได้ไกลนี่แหละครับก็เรื่องพวกนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าอนาคตจะดีขึ้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงที่2นี่เราก็จะมาคุยกันไปในเรื่องต่างๆแต่วันนี้อยากให้สบายๆนะครับอย่าไปเครียดเพราะว่าเรื่องการเมืองนะผมรู้ว่ามันเครียดมากๆแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ประชาชนคนไทยผมเดินทางไปทั่วนะครับก็จะรู้สึกถึงความเครียดรู้สึกถึงสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นแต่เดี๋ยวช่วง2เราค่อยมาคุยกันแต่ว่าก็ไม่ให้มันเครียดมากนักหรอกครับ แต่ ช่วงแรกเนี่ยนะครับแน่นอนครับวันนี้เป็นวันแม่ก็คงไม่พ้นที่ผมจะต้องร้องเพลงแม่ของแผ่นดินนะครับ ผมพยายามโฆษณามาตั้งแต่ สัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าเรากำลังจะเข้าสู่วันแม่วันนี้เป็นวันแม่เพราะฉะนั้น ผมก็จะต้องร้องเพลงนี้อย่าง ภูมิใจแล้วก็ จริงใจมากๆนะครับเพลงนี้ผมเป็นคนเขียนเองแล้วก็ตอนที่ขึ้นร้องครั้งแรกบนเวทีก็ร้องที่บนเวทีที่สะพานมัฆวานนั่นเองนะครับแล้วก็ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังคงจะต้องร้องเพลงนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกับเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวนั่นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ครับช่วงนี้มาฟังเพลงแม่ของแผ่นดินก่อนนะครับ ลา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 สุด ยอดในดวงใจ แม่เราใช่อื่นใด แม่นี้มีแต่ให้นี่แหละคือแม่ของแผ่น ดิน เส้นทางที่รกร้างแม่คอยทากทางให้เราเดิน ไม่ให้เราเผชิญฝ่าฟันเสี่ยงภัยโดยลำพัง เพื่อชาติไม่หยุดยั้งเพื่อเป็นพลังลูกหลานไทยสุด ยอดในดวงใจ แม่เราใช่อื่นใด แม่นี้มีแต่ให้ นี่แหละคือแม่ของแผ่น ดิน ที่ไกลสุดสายตาแม่ดันดนมาไม่ย่อท้อเหนื่อยหนอไม่เคยบ่นน้ำตาไม่หล่นให้ใครเห็น อุปสรรคแม่ยากเย็นขอเพียงแค่เห็นลูกเป็นคนดี